ท่านผู้ชมทางบ้าน ดิฉันนางสาวคารีเจเนอร์ทำหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Q&A Teacher 4.0 ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านศาสตราจารย์ บัวชมพูนาสารวง ท่านดรทิฟฟานี่ University ท่านผู้หญิงแหนมเนืองอร่อยจัง และคุณชาพกาการะเกตแขกรับเชิญจากทางบ้านของเรา ท่านดรทิฟฟานี่คิดว่าความรู้ที่สำคัญและทักษะที่จำเป็นของครูยุค 4.0 มีอะไรบ้างคะท่าน
ดิฉันนะคะในนามของดรทิฟฟานี่นะคะหนึ่งเลยนะคะ enthusiasm นะคะครูที่ยิ่งใหญ่คือครูที่ต้องมีความกระตือรือร้นในการทำงาน 2. Leadership นะคะครูที่มีประสิทธิภาพต้องมีความสามารถตลอดสามารถแนะนำแนวทางที่ดีให้กับเด็กได้ ตลอดจนควบคุมนักเรียนได้นะคะ 3. Organization นะคะการจัดการอย่างมีระบบต้องตัดสินงานว่างานใดมีความสำคัญก่อนหลัง ตลอดถึงการบันทึกการสอน 4. Respectful นะคะครูที่ดีต้องมีความให้เด็กนะคะสามารถเคารพนับถือทำให้เด็กรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วย 5. Multitasking ครูไม่เพียงแต่สอนตามหลักสูตรนะคะ แต่ต้องมีตารอบตัวนะคะ เพื่อสังเกตพฤติกรรมของเด็กแต่ละคน
แล้วท่านผู้หญิงแหนมเนืองนะคะ คิดว่าความรู้ที่สำคัญของการเป็นครูเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะดิฉันมีความคิดเห็นนะคะครูที่ดีต้องมีความสามารถในการทำงานเป็นทีมและทำให้นักเรียนรู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมส่งเสริมให้นักเรียนได้ประสบการณ์จากการทำงานเป็นทีมแล้วครูควรสอนนักเรียนแก้ปัญหาเป็นค่ะมีความสามารถและทักษะในการสอนมีแบบการสอนเป็นของตัวเองและสาธิตการสอนให้เด็กเห็นให้ดูของจริง การสอนต้องอธิบายให้นักเรียนเข้าใจอย่างชัดเจน โดยมีวิธีการต่างๆ และยกตัวอย่าง มีอุปกรณ์การสอนแสดงให้นักเรียนดูค่ะ ครูที่มีความสามารถในการติดต่อสื่อสารอย่างโดดเด่น ความสามารถติดต่อประสานสัมพันธ์กับประชาชนทุกอายุ รวมถึงยังต้องติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น เป็นกุญแจสำคัญของครู กล่าวคือครูไม่รู้ว่าจะมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างในชั้นเรียน เช่นนักเรียนเจ็บป่วย หรือได้รับบาดเจ็บกะทันหัน ครูที่มีความเป็นมิตรกับนักเรียน จะต้องมีบุคลิกภาพที่น่ารัก มีความริเริ่มสร้างสรรค์เอาใจ และเห็นอกเห็นใจนักเรียนค่ะ
และคุณช่อผกาการะเกตนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง พูดให้คนผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะมีความคิดเห็นว่าครูต้องสร้างสรรค์ให้นักเรียนสนใจและพัวพันกับนักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนชั้นมัธยมเอ้ย ประถมศึกษาค่ะ หาทางหลายด้านเพื่อรักษาไว้ซึ่งความสนใจของนักเรียนในขณะที่อยู่ในชั้นเรียน ครูมีวิธีการสอนหลากหลายวิธีเช่นบทบาทสมมุติหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้เกิดความสนุกสนาน เพื่อเป็นการพัฒนาวิชาชีพของตนเองและส่งเสริมคุณภาพของการศึกษา ครูจะต้องประเมินตนเองและสร้างตนเองให้เป็นคนใหม่ทันสมัย และควรจำไว้ว่าสิ่งใดที่ทำผิดพลาดมาในอดีตต้องนำมาปรับปรุงตนเองและประเมินตนเอง ความอดทนเป็นกุญแจดอกสำคัญในการทำงานร่วมกับเด็กและวัยรุ่น การที่จะให้เด็กและวัยรุ่น หมดทุกคนมีความประพฤติหรือพฤติกรรมที่ดีนั้นเป็นไปได้ ขออภัยค่ะเป็นไปไม่ได้ครูจึงควรเข้าใจพฤติกรรมที่พวกนักเรียนแสดงออกและอดทนเฝ้าดูพฤติกรรมเหล่านั้น ครูที่ดีต้องมีความฉลาดทางอารมณ์สามารถควบคุมความโกรธและ อารมณ์เสียของตนเองได้ในขณะ ทุกโอกาส ความมั่นใจท่านไม่สามารถเป็นครูที่ดีได้ถ้าหากท่านไม่มีความมั่นใจในตนเอง การที่ยืนหน้าห้องเรียน ได้อย่างสง่าผ่าเผยได้นั้น ครูต้องมีบุคลิกภาพที่เข้มแข็งตอบคำถามนักเรียนได้และต้องใส่ใจ ที่จะทำให้ตนเองเกิดความมั่นใจในขณะที่สอนในชั้นเรียน ความมุ่งมั่น ถ้าท่านต้องการเป็นครูที่ดีท่านต้องรับผิดชอบ ในงานการสอนและงานดูแลชั้นเรียนที่สำคัญครูต้องสอนให้นักเรียนเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น อารมณ์ขัน ครูจะต้องมีอารมณ์ขันหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละบุคคล ถ้าหากครูมีอารมณ์ขันด้วยแล้วก็จะเกิดประโยชน์แก่นักเรียน ครูที่หัวเราะและทำให้บทเรียนสนุกสนานนักเรียนจะมีความสุขและพวกเขาพร้อมเปิดใจที่จะเรียน การเข้าถึงได้ง่ายเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับครูที่จะต้องพึงมี นักเรียนต้องการที่จะถามคำถามครูและต้องการพูดคุยกับครูเมื่อพวกเขามีปัญหา โดยปกติแล้วนักเรียนมักกลัวครูและคิดว่าสิ่งที่เขาถามหรือคุยกับครูนั้นเป็นสิ่งที่ผิดค่ะ
ท่านศาสตราจารย์บัวชมพู ณ สระหลวงค่ะ คิดว่าคุณธรรมที่ครูต้องสร้างแก่ผู้เรียนในปัจจุบันหรือยุค 4.0 เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ดิฉันนะคะ ในนามศาสตราจารย์บัวชมพู ณ สละหลวงนะคะ ดิฉันคิดว่าคุณธรรมที่จะสร้างในยุค 4.0 นี้คือ ต้องเป็นความขยันหมั่นเพียรค่ะ หรือจะเป็นการประหยัดค่ะ เพื่อดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย รู้จักฐานะของตน หรือจะเป็นความซื่อสัตย์ค่ะ คือการทำให้เด็กรู้จักการตรงต่อเวลา รู้จักหน้าที่ของตนเอง สร้างวินัยให้เด็กรู้จักกฎระเบียบของสถานศึกษา หรือสถาบันที่เรียนอยู่ สร้างให้เด็กมีสัมมาคารวะค่ะ เป็นเด็กที่เรียบร้อยไม่ก้าวร้าว สอนให้เด็กรู้จักรักษาความสะอาด รักษาร่างกายที่อยู่อาศัย และสร้างให้เด็กรู้จักการสามัคคีกันค่ะ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รู้บทบาทหน้าที่ของตน รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะ
ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ และพบกันใหม่เวลาเก่าเวลาเดิมทางช่อง 99 สวัสดีค่ะ